สวัสดีค่ะ มื้อนี้พามาเดินออกกำลังกายค่ะเพื่อนๆ อ่า ถนนโคฮิมารามาค่ะ อันนี้เป็นซอยหน่อยเขามาเรียกว่าโกเฮฟค่ะ โกเฮฟ ซอยโกเฮฟ ค่ะเพื่อนๆ อ่า มองไปด้านหน้าสิเห็นเป็นตึก ตึกนี้เป็น church ค่ะ เป็นโบสถ์ค่ะ ค่ะ ส่วนใหญ่ช่วงวันเสาร์อาทิตย์เขาเจ้าก็มาโบสถ์กันค่ะ แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงล็อกดาวน์ค่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ ค่ะ ล็อกดาวน์กะ อ่า เขาเจ้าก็ปิดค่ะ ปิดโบสถ์นี่ปิดของต้นไม้ อ่า กำลังออกดอกงามๆค่ะพี่น้อง ค่ะ ตอนนี้แดดกำลังออก มื้อนี้ประมาณ สิบห้าองศาค่ะ ช่วงนี้ก็ประมาณบ่ายสองโมงค่ะพี่น้อง พระอาทิตย์ก็ค่อยต่ำไปทางพุ่นละ นี่แหละค่ะ บริเวณเชิด บริเวณของโบสถ์ประเทศไว้งามงาม สะอาดสะอ้านดีค่ะ อ่า มีหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ สี่ตึกค่ะ นี่อีกตึกหนึ่งค่ะพี่น้อง นี่ชื่อเขาเจ้าเขียนไว้ค่ะ นี่ค่ะ ชื่อของ เอ่อ เชิดตรงนี้ ก็สิมีรถจอดอยู่ข้างในค่ะ เป็นเจ้าหน้าที่ค่ะ ค่ะ อาคารออกแบบได้งามค่ะ สวยๆ อันนี้อีกตึกหนึ่งค่ะ ค่ะ ข้างๆเชิดนี่เป็นถนนที่เดินย่างลัดไป แล้วก็ตรงนี้มันเป็นเนินค่ะพี่น้อง แล้วลงไปก็จะเป็นทางเดินลงไป แล้วก็ที่เหลียวเห็นอยู่นั่นก็เป็นทะเลค่ะ จุดนี้ก็บ่ไกลจากทะเลเนาะ ค่ะ ลง ลงหิ้วลงไปนี่ก็ย่างข้ามถนนไปก็เป็นทะเลค่ะ เป็นหาดโคฮิมารามาค่ะ ค่ะ หันอยู่เทิงอาคารสูงๆเนี่ยจะมองเห็นวิวได้สวยค่ะพี่น้อง บ้านที่เขาเจ้าอยู่แถวนี้มันตรงนี้มันเป็นเนินสูงเนาะ ค่ะ พอมาถึงหมองนี้สิพาลงหิ้วเด้อบัดนี้ ลงเนินเขาค่ะพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดทางให้ย่างอยู่ค่ะ ก่อนสิลงเขาก็โอ้เมืองเมืองบ้านหลังนี้ มีสระน้ำพร้อม นี่ค่ะ ถนนที่พายางลงไป ค่ะ หลายขันอยู่ค่ะพี่น้อง ค่อนข้างสูงต้องค่อยๆย่างเนาะ ค่ะเพื่อนๆย่างลงไปนำกันค่ะ เขาเจ้าเฮ็ดหม้องให้จับดีดี เป็นราวเหล็กเนาะ อันนี้เป็นราวเหล็กค่ะพี่น้อง ต้องค่อยๆย่าง ต้องเบิ่งทางย่างพร้อม เดี๋ยวมันสิตก อันนี้เป็นเนินเขาค่ะ แล้วก็ เขาเจ้าสร้างบ้านเขาเจ้า เขาเจ้าก็ต้องเฮ็ดไอ้แนวกั้นดินบ่ให้สไลด์พร้อมนี่ เฮ็ดกำแพงไว้แบบนี้ค่ะ แต่ละชั้นมีหลายชั้นค่ะ อันนี้ก็อีกบ้านอีกหลังหนึ่ง เขาเจ้าพาหมาเขาเจ้ามาย่าง ค่ะเพื่อนๆตอนนี้ลงมาแล้วค่ะ เอาสีย่างมุ่งหน้าไปข้ามถนนแล้วก็ไปย่างตามชายทะเลค่ะ ค่ะเพื่อนๆ ก็พามาเดินออกกำลังกายค่ะ ช่วงบ่ายของวันนี้ ก็ อากาศอยู่ที่ สิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ เวลามีแดดออกมันก็รู้สึกอบอุ่นค่ะ แต่บางครั้งมันก็มีเมฆ มันเปลี่ยนเร็วมากเลย มีเมฆแล้วฝนตกปล่อยๆ เสร็จแล้วก็หยุด เมฆไหลผ่านพระอาทิตย์ไปก็จะมีแสงแดดออกค่ะ ที่นี่ของบรรยากาศของถนนโคฮิมารามาค่ะ พี่น้อง นี้เป็นหมู่บ้านข้างถนนเนาะ นี่บรรยากาศจะเห็นว่ามีผู้คนมาเดินออกกำลังกายค่ะ ในช่วงของเอ่อล็อกดาวน์นะนะคะ ไม่ได้ไปทำงานก็จะรู้สึกว่าเงียบสงบ นานๆจะมีรถวิ่งผ่านมาสักคันค่ะ ค่ะชมบรรยากาศของเมืองออกแลนด์ค่ะ ในเขตโคฮิมารามาค่ะพี่น้อง อันนี้ก็คือชื่อถนนนะคะค่ะ ที่จะตรงไปอีกด้านนี้ค่ะ I can work from home too. <laughs>
Yes, and a thousand for
Yeah,
you like it?
two thousand.
Crazy. Why spend a thousand dollars?
Good.
Need a bag.
You can't go every day ไง เพื่อนๆคะนี้เป็นโรงเรียนโคฮิมารามาสคูลค่ะ โรงเรียนประถมค่ะเพื่อนๆ ค่ะก็จะมีอาคารหลายอาคารค่ะเข้าไปข้างใน มีสนามฟุตบอล มีอาคารเล็กอาคารน้อย ทั้งหมดก็จะมี แปดชั้นคิดว่าค่ะ ค่ะตอนนี้ก็เงียบค่ะ ข้างหน้าเรานี่ก็เป็นร้านขายของชำค่ะ เวลาเด็กๆมาโรงเรียนก็แวะซื้อไอติม ขนมขบเคี้ยวค่ะ นี่ก็เป็น ที่จอดรถหน้า หน้าโรงเรียนแล้วก็หน้าร้านค้านี่แหละค่ะ อันนี้ก็ตู้โทรศัพท์นะคะ ของบริษัท Spark ค่ะซอยนี้ก็ลงไป ทะเล มิชชั่นเบย์ค่ะเพื่อนๆเดินลงไปประมาณ เอ่อยี่สิบนาทีค่ะ ไม่ไกลค่ะ ค่ะเพื่อนๆอยู่บ้านอย่าลืมออกออกกำลังกายนะคะในช่วงล็อกดาวน์ค่ะ อย่างน้อยก็ออกไปเดินสามสิบนาทีก็ยังดีให้เลือดลมมันหมุนเวียน ให้กล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้นไม่เจ็บไม่ป่วยนะคะ ไม่มีโรคมีภัยขอให้ดูแลสุขภาพค่ะถ้าออกไปก็อย่าลืมใส่หน้ากากนะคะ แต่ที่นิวซีแลนด์จะเห็นบางคนใส่บางคนไม่ใส่เพราะว่าประชากรไม่เยอะมากค่ะถ้าเดินไปใกล้ๆคนนะคะถ้าเกิดไม่ใส่หน้ากากก็ไม่เป็นไรแต่ว่าต้อง อยู่ห่างๆเขา อยู่ห่างแล้วก็เดินเดินเลี่ยงออกเนาะ เดินเลี่ยงออกจากผู้คนที่เราเดินเดินสวนกันมาค่ะ การปกป้องตัวเองก็ใช้วิจารณญาณ นะคะ ค่ะวันนี้บรรยากาศดีขอส่งความสดชื่นไปให้เพื่อนๆทุกคนค่ะ จากนิวซีแลนด์ค่ะขอบคุณค่ะ ฝากกดติดตามช่องเล็กๆด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ